ก่อนอื่นพวกเขานำปืนไปจุ่มในน้ำจากนั้นก็กลิ้งลงบนพื้นทรายหลังจากนั้นปืนส่วนใหญ่ก็ขัดลันหรือไม่ก็ปลอกกระสุนดีดออกไม่ได้แต่มีปืนอยู่กระบอกหนึ่งที่ยังคงยิงได้อย่างไม่มีปัญหาเลย เค สี่สิบเจ็ด ปืนไรเฟิลที่โด่งดังที่สุดในโลกผู้ที่สร้างปืนกระบอกนี้ก็คือมิคาอิลคาลาชนิคอฟเขาเคยเป็นพลขับรถถังแต่ในสนามรบครั้งหนึ่งรถถังของเขาถูกกระสุนศัตรูยิงจนระเบิดและแขนของเขาก็บาดเจ็บสาหัสระหว่างทางไปโรงพยาบาลเขาสังเกตเห็นว่าปืนของเหล่าทหารทำงานได้ไม่ดีซองกระสุนจะพังเมื่อโดนน้ำและสปริงก็จะแข็งตัวเมื่ออากาศหนาวปืนแบบนั้นอาจทำให้คนตายได้และนั่นทำให้เขาคิดขึ้นมาว่าเขาควรสร้างปืนของตัวเองหลังจากรักษาตัวจนพอจะทำงานได้เขากลับไปที่เวิร์กช็อปเก่าและบอกว่าเขาต้องการสร้างปืนใหม่เพราะเขาเข้าใจเรื่องเครื่องจักรดีจึงมีคนจัดหาห้องเล็กๆให้และภายในเพียงสามวันเขาออกแบบ เค สี่สิบเจ็ด กระบอกแรกได้สำเร็จแขนของเขายังไม่หายดีนะเขาจึงให้คนงานช่วยทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันและสร้าง AK สี่สิบเจ็ด กระบอกแรกขึ้นมาจากนั้นก็ถึงเวลาทดสอบคนงานคนหนึ่งหยิบปืนแล้วยิงใส่ถังโลหะกระสุนทะลุผ่านออกไปทันทีเขายิงซ้ำอีกหลายครั้งและทุกนัดก็โดนเป้าพลังของปืนได้รับการพิสูจน์แล้วหลังจากนั้นคาลาชนิคอนำปืนไปขออนุมัติที่สำนักงานทหารแต่เมื่อทหารยามเห็นเขามาพร้อมปืนก็คิดว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายและจับตัวไว้ต่อมานายทหารคนหนึ่งได้ลองยิงด้วยตัวเองและถึงกับตกใจมันดีกว่าปืนทุกกระบอกที่เคยทดสอบแต่กฎก็คือปืนจะได้รับการอนุมัติก็ต่อเมื่อมันชนะการแข่งขันยิงปืนประจำปีเท่านั้นนายทหารจึงเรียกนายพลมานายพลก็ได้ลองยิงปืนและประทับใจมากเขาบอกว่าคาลาชนิคอฟควรแข่งขันในนามกองทัพชายหนุ่มจึงถูกส่งไปที่สถาบันอาวุธมอสโกและได้รับห้องพิเศษสำหรับทำงานแต่ในการทดสอบครั้งแรกปืนของเขากลับล้มเหลวและถูกปฏิเสธเขารู้สึกผิดหวังและกำลังจะเดินทางกลับบ้านระหว่างทางนายทหารอีกคนได้หยุดเขาไว้และมอบโอกาสอีกครั้งให้สร้างปืนกลคาลาชนิคอฟตั้งใจอย่างจริงจังและทำงานหนักจนสร้างปืนใหม่สำเร็จการทดสอบก็ผ่านได้ดีแต่ก็ยังไม่ถูกเลือกเขารู้สึกหมดกำลังใจไม่นานก็มีข่าวว่าเยอรมนียอมจำนนสงครามสิ้นสุดลงทุกคนดีใจแต่คาลาชนิคอฟกลับเศร้าเขาคิดว่าตอนนี้คงไม่มีใครต้องการปืนของเขาแล้วเขาไปพบนายทหารและขอกลับบ้านแต่นายทหารส่งกระดาษให้เขาแผ่นหนึ่งบนกระดาษเขียนว่าการสร้างอาวุธยังจำเป็นอยู่เขาจึงกลับไปทำงานต่อเรียนรู้จากความผิดพลาดและสร้างปืนรุ่นใหม่ขึ้นมาสองปีต่อมา เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์ในการทดสอบครั้งแรกปืนถูกยิงใส่ถังโลหะและกระสุนก็โดนเป้าทุกนัดเขาดีใจมากแต่ไม่นานทหารยามก็มาจับเขาเพราะทดสอบโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่คาลาชนิคอฟยิ้มเพราะเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองสร้างเขาถูกนำตัวไปหานายพลซึ่งเป็นนักออกแบบอาวุธเหมือนกันคาลาชนิคอฟถอดปืนแยกชิ้นส่วนทั้งหมดออกภายในไม่กี่วินาทีนายพลถึงกับตะลึงเขาไม่เคยเห็นปืนที่ทั้งง่ายและแข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อนนายพลจึงอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันจากนั้นการแข่งขันจริงก็เริ่มขึ้นปืนทุกกระบอกถูกจุ่มน้ำและกลิ้งลงบนทรายส่วนมากขัดลันหมดจนถึงคิวของ AK สี่สิบเจ็ด มันยิงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุดแม้แต่นัดเดียวไม่มีนัดไหนพลาดเป้าคาลาชนิคอฟชนะและการผลิต เค สี่สิบเจ็ด ในระดับอุตสาหกรรมก็เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อเขาเห็นทหารทุกคนในขบวนพาเหรดถือปืนที่เขาเป็นผู้สร้างหน้าอกของเขาก็พองด้วยความภูมิใจแม้ว่า AK สี่สิบเจ็ด จะไม่ได้ถูกใช้ในสงครามครั้งนั้นแต่ทุกวันนี้มากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศทั่วโลกใช้มันมันไม่เพียงกลายเป็นปืนไรเฟิลที่ถูกใช้มากที่สุดแต่มันยังกลายเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจำนวนมากที่สุดด้วย